สเปซเคียงคู่บ้านเคียงคู่คุณ
อ่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ครับเอามาเริ่มที่ตลาดหุ้นก่อนนะฮะ
เมื่อกี้เขียวเขียวอยู่ตอนนี้ชักแผ่วๆแล้วนะ ตอนนี้บวก แค่ 0.25 เอง เมื่อกี้ยัง1กว่านะ
ก็ถือว่าเคลื่อนไหวในช่วงแคบ
เออฮะ
ๆมีความหวั่นไหว
ซื้อขาย 3,000 กว่าล้านแล้วอ่ะ แค่5 นาทีเองนะ
ฮะ ก็อาจจะมีความหวั่นไหวนะ
อืม
ยัง
หวั่นไหวเรื่องอะไร มีอะไรทำให้ไหวหวั่น
ก็จะมี ก็กลัวไง
กลัวอะไร
มันวิ่งมาม้วนเดียวยังไม่ได้ปรับฐานเลย
อ๋อ
นี่เกือบ200จุดเลยนะฮะ
อืม
ตั้งแต่วันที่ ประกาศกฎอัยการศึกเนี่ยนะฮะตอนนั้นดัชนีอยู่ที่
อืม
1,410 จุดผม้จำแม่น190
โอ
จุดแล้ว นะ
เยอะนะ
ก็ไม่เยอะได้ยังไงครับ ไม่เยอะได้ยังไงเรามาดู10
<laughs> เออ
อันดับหุ้นที่มีการซื้อขายสูงสุดนะฮะ
เออ
สวัสดิ์ศรีสวัสดิ์เงินติดล้อเนี่ยนะฮะก็มา30 สตางค์นะครับขึ้นมาต่อเนื่องแม็กลงไป5 สตางค์อันนี้หุ้นร้อนนะครับโอ้หุ้นร้อนเยอะนะมิล ขึ้นมา22 สตางค์นะฮะ
อืม
S ขึ้นมา95 สตางค์นะฮะนี่เปลี่ยนชื่อมานะฮะ AJD นี่ก็หุ้นร้อนๆฮะบวกมา25 สตางค์จัสมินโอ้โหวันนี้ลงแรง35 สตางค์ทูราคาไม่เปลี่ยนแปลงอนันต์ฮะ
โอ้
บวก20 สตางค์แบงก์เทพลง1 บาทแล้วก็บีแลนด์ราคาไม่เปลี่ยนแปลง
อืม
โอ้โห10 อันดับหุ้นที่มีการซื้อขายสูงสุดเป็นหุ้นร้อนเสียหลายตัวนะหุ้นใหญ่ๆตอนนี้ไม่ไปไหนนะ
อืม อืม
ที่เขาบอกร้อนๆนี่เป็นหุ้นแบบไอ้ตัวเล็กตัวน้อยอ่ะ นะที่กำลังกลัวๆกันอยู่ว่า
เหรอ อดัมเป็นไงอดัมอดัม
มันจะ
ฮะ
อดัม
อควาอะไรเอเคเอเคเอเคคุณว่าไงเอคิวอ่ะคุณอ่ะ ฮะ
อ๋อ วันนี้ห้อยเลยนะ ลงไป3 สตางค์
ใคร
เหลือ48 สตางค์ AQ
เหรอ
ที่คุณอะไรนะ
สงสัยมีข่าว
อธิบดีผบ.ตร.
คุณม่วง
<laughs> ก็จะเข้าไปลงทุนประมาณ800 ล้านนะซื้อหุ้นเพิ่มทุน
ไม่เข้าแน่ใจแล้วแน่ใจเหรอ
ไม่รู้
แน่ใจเหรอ
อ้าว กลับมาเอาเดี๋ยวลืมนะฮะใกล้ๆวันแล้วนะฮะจะเข้าเดือนตุลาแล้วนะครับ ขอเชิญพี่น้องพันธมิตรร่วมงาน7 ตุลาลำลึกนะฮะอังคารที่7 ตุลา เริ่มตั้งแต่6 โมงเช้าถึง9 นาฬิกานะฮะทำบุญตักบาตร พระสงฆ์เพื่อรำลึกถึงวีรชนจากเหตุการณ์7 ตุลาตั้งแต่ 10 นาฬิกาเป็นต้นไปพบกับเวทีเสวนาปฏิรูปพลังงานเพื่อปฏิรูปประเทศไทยพร้อมพบปะพูดคุยกับพิธีกรนิวส์วันและร่วมสนุกกับศิลปินวงดนตรีที่ท่านชื่นชอบนะ บ้านเจ้าพระยาถนนพระอาทิตย์ครับเอาแล้วมาขายของอีกแล้ว
อื ม ผมสวมรอยงานวันเกิดผมเลยอ่ะ
เหรอ
เออ
7 ตุลาเหรอ
ใช่
โอ้โห
ผมสวมรอยเลยขอบพระคุณครับที่มาในงานวันเกิดผมนี่ได้ไหม
โอ้โห
ได้ป่ะ
ได้
มีใครเขาหมั่นไส้ไหม
เดี๋ยวไม่มาผมจัดเลี้ยงให้คุณเอาวันที่7 ตุลาใช่ไหมวันเกิดคุณเนี่ยเดี๋ยวผมจัดเลี้ยงที่บ้านพระอาทิตย์เนี่ย
อ่า ใช่ นอกสถานที่ไหม
เปิดผมจัดเลี้ยง
<laughs> มีดนตรีมีอะไรเรียบร้อยใช่ไหมมีคนแห่ไปเยอะใช่ไหมอ๋อเพียบใช่ไหม
โอ้โห เดี๋ยวผมขึ้นเวทีร้องเพลง
ถ้า คุณสวมรอยเป็นเจ้าภาพเลยใช่ไหม ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ตกลงพี่น้องมากันนะฮะเดี๋ยวเข้ามาเจอกัน
อืม
นะ
วันเจ็ดวันอะไรวันอะไรวะ
วันอังคารครับ
วันอังคารนะ
ผมก็บอกเลยนะฮะวันที่6เนี่ยผมอาจจะไม่มา
อะไร
ก็ ไป
แล้วใครจะทำอ่ะ
ฟันเดี๋ยวให้คนมาแทน
ฮะ
วันหนึ่งแล้วก็วันที่ 8วันนี่นะ
ใครวะ
เขามาร้องเพลงกันเรื่องเหงือกจ๋าฟันลาก่อน เหงือกจ๋าฟันลาก่อนวันที่6 ไปหาหมอฟัน
อ๋อ อ๋อแล้วผมจะคุณจะไปฟันใครไปโถเอ้ย
แล้ววันที่ 8เป็นโรคหัวใจ
พูดอืม อ๋อจะไปทำบายพาสอีก
ไม่ก็มีความรัก
บอลลูน ฮะ
หัวใจดอกโอ้ยพบหมอหัวใจ
เหรอ ไปทำบอลลูนบอลลูนนะบอลลูน
อกหัก ไม่ถึง
หืม
ใช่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 
ไปบอลลูนนะ
บายพาสมันคนละอย่างเลยนะ
บอลลูนบอลลูน ไป
อาจจะไม่ต้องทำก็ได้
หืม
เดี๋ยวไปดูเช็ค
เช็คใหม่ทีดิ
ใหม่ทีนึง
กินอะไรของดีเข้าไปเยอะแยะนี่นะ
ก็ ล่อเป็นกำมือกำมืออะไรนะไอ้น้ำมัน
<laughs> ซีออย
อะไร ซีออย
ซีออยของต้นตอ ของไม่ใช่ไม่ใส่ในขวดนะนี่ใส่ในถุง
หวังว่าจะได้ผลนะ
ของคุณหมอดำรง
หวังว่าจะได้ผล
<coughs> คุณดูหน้าผมแจ่มใสผ่องใสจะตายไปเห็นป่ะ
นี่ผมก็
เออ
วันละ10 เม็ด10 เม็ดอ่ะดีขึ้นไหมล่ะ
ใช่ ผมวันละ 20ผมวันละ20 เม็ดอ่ะ
โอ้โห
ฮะ
วันละ100นะ
ผมวันละ20 เม็ดอ่ะ
วันละ100นะประมาณ 100 บาทนะ
ไม่รู้ว่าไม่ 100 บาทเมื่อก่อนนี่ดื่ม
โอ้โห 3,000นะ
เมื่อก่อนดื่มเหล้าแก้ว200 บาทจะกินได้ไหมโถ่เอ้ย
แต่มัน
ไวน์คนเป็นหมื่นน่ะมีคนซื้อให้กินอ่ะ
ผมก็ดื่มเหล้าแต่ไม่ดื่มทุกวันนะครับ
<laughs>
อ้าวมาอบรมปฏิบัติการหลักสูตรผสมผสานนะล้างพิษตับสำหรับคนเมืองรุ่นที่
อืม
25 เพื่อฝ่าวิกฤตช่วย
เออ
ASTV นี่ช่องไฟผมหายไปช่องหนึ่งพูดมันเหมือนจะไม่ชัดอยู่เรื่อยเลย
เออ
ช่องไฟมันหายรับเพียงรุ่นละ
มันมีเหลือก็โอเคแล้ว
50 เหงือกจ๋าฟันลาก่อน
บางคนไปเกือบหมดแล้วนะ
วันอาทิตย์ที่ 12 ตุลาคมนะอาคารบ้านพระอาทิตย์ โดยอาจารย์ปานเทพพัวพงพันธ์นะฮะเปิดอบรมวันเสาร์ที่
เออ
18 อาทิตย์ที่ 19 ตุลาคมโรงแรมฟอรัมปาร์คสาทรนะฮะสมัครตั้งแต่วันนี้ถึง
เออ
10 ตุลาคมนะครับรับชุดบัตรสมัครได้ที่
อืม
STV Shop บ้านเจ้าพระยานะครับ
อืม
นะฮะหรือ
แล้วงานเมาส์งานคุณเมื่อไหร่นะ
อ๋องานผมนะฮะ
หุ้นคุณอ่ะ
ก็มาหลายท่านแล้วนะครับจัดเสวนา
หุ้น
ก็ในเรื่องนะฮะ
อยากรวยหุ้น
เซียน หุ้นขั้นเทพ
เอออ่า
ก็จะเล่าถึงประสบการณ์นักลงทุนที่เขาประสบความสำเร็จนะฮะการลงทุนรวยแล้วดิ
อ่า แล้วรวยยัง ไม่เอาตัวอย่างเป็นตัวอย่างตัวเองประกอบได้ไหมว่ารวยหุ้นหรือไงเท่าไหร่
โอ้โหยังจะเริ่มกำลังจะเริ่มอยู่กำลังเริ่มอยู่ก็จะไปเนี่ย
ฮะ พอไปเสียเวลาการทำสื่อซะเยอะ
จะเข้าชมรม VI ก็เนี่ยขอเป็นลูกศิษย์สมัครเป็นลูกศิษย์นะ
เออเอออ่า
เราอยู่กับพวกนี้เจอกันเยอะแต่ว่าไม่เคยสนใจเลยพอสนใจจริงเนี่ยไปไม่เป็น
อืม อืม
ลงทุนไม่เป็น
อืม
นะแต่ว่า ประสบการณ์ฮะนี่ก็ใช้ประสบการณ์ จะเริ่มลงทุนนะฮะ ก็ประสบการณ์จากเจอนักลงทุนมาเยอะที่เขาประสบความสำเร็จจากการ
เออ
ทำการบ้านเยอะ
อืม
นะแล้วก็ศึกษาอ่านหนังสือเยอะมากฟังคนเยอะมากลองผิดลองถูกนะฮะมานานจนพบเนี่ยเส้นทางสวรรค์
อืม เออ
การไปสู่เป็นเซียนหุ้นระดับขั้นเทพ
อืม
คือไม่ต้องทำมาหากินอะไรแล้วฮะ
เออ
นั่งอยู่กับบ้าน
เอาเงินจาก
ทำศึกษา
ในตลาดหุ้นมาใช้
เอาเงินจากตลาดทุนมาใช้
วันหนึ่ง 2-3 ล้าน2-3 แสน
ก็มี
เห็นไหม
ปีเป็นร้อยล้านก็มีเป็นสิบสิบล้านก็มี
ใช่ อืม
ไปฟังนะฮะเพราะว่าเราเนี่ยนักลงทุนโดยส่วนใหญ่เนี่ย90 กว่าเปอร์เซ็นต์
ส่วนใหญ่
เป็นนักเก็งกำไร
ส่วนใหญ่อยากได้ insight มากกว่า
แล้วก็มันไม่จริงไง
อืม
มันไม่จริงไงมันเป็นลองบ่อนกว่าจะได้มาถึงมือเนี่ยเขายำกันเละแล้ว
ใช่ ใช่
ถ้าท่านที่สนใจนะฮะท่านสนใจเรื่องหุ้นยังไม่เคยลงทุนในหุ้นไปฟังก็ได้
ผมจะไปฟังด้วย
นะฮะแล้วก็ท่านที่ลงทุนมาในหุ้นมาแล้วไม่ประสบความสำเร็จนะฮะ
ฮะ
ก็มันได้เสียแล้วส่วนใหญ่แล้วก็เสียนะฮะ
อืม
ก็ไปหาแนวทางใหม่ๆเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองอาทิตย์ที่19นะฮะ
เออ
ตุลาคม ตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาฮะโรงอาหารไอโยนะครับหมายเลขโทรศัพท์ นะหน้าจอก็มีนะฮะจดไว้เลยครับ
แล้ว แล้วกินข้าวใช่ไหม
ท่านละ 1,000 บาทอาหารเครื่องดื่ม ขนมนมเนยอาหารว่างพร้อม
ในร้านนั่นเลยใช่ไหม
ในร้านเลยในร้านเลยนะฮะก็
เออ
โทรศัพท์ไปนะครับรับเพียง60ท่านนะฮะเต็มแล้วเต็มเลยนะครับเพราะว่าสถานที่ที่ โรงอาหารเขามีจำกัดนะฮะ
บวกสองผมจะไปสองคน
ครับได้นะ
แต่ไม่จ่ายเงินนะ
ฮะ
ไปกินอย่างเดียวไปกินด้วยฟังฟังด้วยกินด้วย
ก็สบาย สบายนะฮะหมายเลขโทรศัพท์ 0959539505 แล้วก็ 027267294 เอากลับมานะฮะ
ตกไปละตกไปละตกละตัวแดงตัวแดงละฮะ
กลับมาเรื่องของหวยก่อน แดงไม่เยอะมั้ง แดงนิดหน่อย
เรื่องหวยผมพูดเมื่อวานนี้แล้วผมไปซื้อมาใบ110 บาทซื้อมา6 ใบ ผมถามว่าโอ้ทำไมคุณขายเงี้ยคุณไม่กลัวคสชไม่กลัวคสชไม่กลัวไม่กลัวคสชบอกถ้ากลัวอดตายบอก
โอ้โห110 บาท
ผมซื้อมา110 บาท นั่งกินอยู่คุณน้าเขาหอบกระดานพับได้มาหาผมไงผมเล่าเมื่อวานนี้แล้วบอกว่า
ฮะ
ซื้อเลขอะไรมีค่ามีเลขเด็ดผมก็เอามีเลขเด็ดอยู่นี่ใช่ไหมนั่งกับพ่อโพสองคน เขาซื้อมาผม2 ใบผมก็ซื้ออีก3 ใบ4 ใบ ใบเท่าไหร่110 บาทอ้าวหน้าตั๋วขาย80แล้วคสชบอกให้ขายระหว่างผู้อำนวยการบอกว่า80 ถึง 90 บาท
อืม
แล้วก็บอกอ้าวคุณขายเขาไม่กลัวคสชหรอไม่กลัวไม่กลัวคสชบอกให้ขายได้ก็บอกงี้อุ้ย
อ่า
เฮ้ย
อ้างเลย
งงเลยบอกไม่กลัวจับบอกไม่กลัวบอกไม่กลัว
<laughs>
กลัวตายมากกว่าครับบอกอ่ะแล้วรับมาเท่าไหร่บอกรับมา96 บาท
โห96 บาทก็ใบละ14 บาทกำไร
ใช่ เขาได้มา3 เล่ม
45% นะ
เขาได้มา3 เล่ม
ก็เป็นเปล่าก็เป็นยอดขายที่ เป็นกำไรที่นั่นนะ10 กว่าเปอร์เซ็นต์ของไม่เสียไม่หายเลย
14 บาท
อ่า
กำไร14 บาทคือ คือกองสลากที่เดิมแล้วขาย76 บาทมั้ง76 บาท74 บาท
ฮะฮะแต่
ที่ขายจากโน่นนะข้างในนะ
ครับ
จากนั้นก็เป็นพวกเสือห้าเสือ ห้าเสือ ก็รับมาก็ฟาดเป็นทอดๆไปจนซาปัวสี่ปัว
ฮะ
ซีปัวไปเลยนะ
ครับ
มาถึงเนี่ย คุณน้านี่แหละ96 บาท
อืม มาถึงเรา
110 บาท
อืม
แต่ขายต่อไม่ได้เลยนะไม่เคยซื้อ
ฮะ แล้วซื้อทำไม
เอ้า ซื้อดูว่ามันเป็นไปอย่างที่เขาว่าหรือเปล่าล่ะ
โอ้ก็ถามดูก็รู้แล้ว
ผมซื้อดูว่าสินค้ารัฐบา
โอ้โห
ลนี่ มีควบคุมราคาได้ไหมขณะไปบอกว่าให้ผู้ผลิตสินค้าผู้อย่างสินค้าลดราคาลงบ้างไง
โสพลเอ้ยเป็นสื่ออย่างนี้ไปให้เขาหลอกกินอีก
สื่ออย่างนี้ไม่มีโอกาสได้รวยก็ต้องหาฟังบังฟุกบ้างสิบอกมีเลขเด็ดอ่ะเขาบอกเป็นที่บนเลขล็อกนะผมก็เชื่อกันนะ
อ่า
ล็อกได้ล็อกได้พี่นี่เลขล็อกอ่ะ
เดี๋ยว วันที่17นะผมจะมาเยาะเย้ยคุณ
วันที่หนึ่งนี่
เออวันที่หนึ่งวันที่หนึ่ง
มาเลยนี่แล้ว
ผมจะมาเยาะเย้ยคุณนะ ใช่
ว่า
ก็ซื้อของแม่เนี่ยถูกเขาต้ม
ซื้อข้าวต้ม
80 บาทนะ
ไม่ต้มผมซื้อ
แล้วมัน
คือผมซื้อด้วยความสมัครใจคือผมซื้อใจผู้ที่ด้วยว่าโอ้โห
เมื่อไหร่ที่คุณคิดแบบผมจะขึ้นสวรรค์
ฮะ
เฮ้ยจะซื้อเฮ้ยไม่ถูก
ไม่ คือผมต้องการซื้อเพื่อพิสูจน์เนี่ยผมมาพูดเต็มปากเต็มคอผมซื้อมา10 บาทไง
ความจริงถามว่าบอก
ไม่เอา
แล้วก็ซื้อแค่ใบเดียวก็ได้
เพราะต้องเอามาโชว์
ใบเดียวก็ได้
มันไม่3 ใบเลขเหมือนกันนะผมก็หวังชุดเหมือนกันนะ
ตอนนี้นะฮะ อธิบดีกรมศุลกากรนะในฐานะประธาน กรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะสมชัยสัจพงศ์
เออ
บอกว่า ได้เสนอแนวทางการจัดสรรรายได้เข้ารัฐผ่านการ จัดเก็บภาษีสรรพสามิตนะฮะให้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังพิจารณาแล้วโดยเบื้องต้นเสนอแนวทางจัดเก็บไว้2ลักษณะคือจัดเก็บในรูปแบบอัตรา 10% นี่สลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะ หรือในอัตรา5 บาทต่อฉบับ จะทำให้มีรัฐบาลมีรายได้เพิ่ม
อ๋อ เหรอ
ก็จะแล้วจะทำให้คนเนี่ยแบบว่าอะไรนะ ลดการมอมเมาอ่ะพอสลากแพงก็จะได้ซื้อลดลงอ่ะ จริงหรือเปล่า
ไม่รู้
ฮะไม่ถ้าลดการมอมเมาเนี่ยงดไปเลยดีไหม
ไม่จริงมันเป็นไม่ คือคุณหาว่าผมถูกมอมเมาใช่ไหมก็รัฐบาลมอมเมาคือรัฐบาลมอมเมาหลายอย่างนะหนึ่งลอตเตอรี่สองบุหรี่
ครับ
สามเครื่องดื่มน้ำเมาแอลกอฮอล์
ครับ
สามอย่างนะ นี่มอมเมาชัดเจนเลยนะด้วยสินค้าบาป
อ่า
สี่มอมเมาด้วยนโยบายเราไม่พูดถึงใช่ไหม
อ่า เอาแค่นี้เอาแค่นี้
ฮะ
เอาแค่นี้
แต่ว่าวันนี้นะคุณสุนัยผมสุนัยผมอยากพูดถึงเรื่องหนึ่งซึ่งผม ดูแล้วขัดใจมากเลยนะคือเรื่องกลุ่มพวกบิ๊กฟุตรถบิ๊กฟุตไปแข่งในลำธารนะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ผมว่างั้นมันไม่ไหวนะผมว่าผมจะขอร้องเรียนให้ท่าน พลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณเป็นจัดการหน่อยได้ไหม
ฮะ
คือ
ไม่เป็นชาวพื้นที่เขาเอาเรื่องแล้วชาวพื้นที่นครนายกเขาเอาเรื่องแล้ว
ลำธารที่นครนายกอะนะ คือมันลำธารของเขาซึ่งทุกคนมีสิทธิ์ไป
คุณ
ว่ายเป็นดำนั่ง
คุณรู้ป่ะตรงนั้นผมไปแล้วผมไปเลยมัน
ลุยเขาด้วยเหรอ
ร่มเย็นไม่ใช่ไปถนนดิแล้วก็โอ้โหร่มเย็นมาก
คือ อย่างนี้มันเขามีสิทธิ์อะไรมาทำอย่างนี้ได้
แล้ว แล้วเป็นที่เชิงเขาแล้วมีคนปลูกเหมือน นี่นั่นเลยนะ
เออ
มีคนปลูก พวก ผลไม้พวกผักอะไรเงี้ยนะ
ใช่
ในเชิงเขาเนี่ยเราดูแล้วร่มรื่นนะแล้วเงียบสงบเลยนะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
คนไม่ค่อยรู้
แล้วคุณเอา
แล้วผมเนี่ยใส่แว่นดำน้ำเนี่ยไปดูนะมั้นไม่ได้ลึกนะปรากฏว่าอะไรรู้เปล่ามันไอปลากระทิงปลา
โอ
สวยๆงามๆเนี่ยอยู่วิ่งสวนกระแสน้ำใสแจ๋วเลย
พวกอาบน้ำในขาวไหม พวกต้องอาบน้ำขาวไหม
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีเราไปนั่นไปคันเดียวเลย
อ๋อเหรอ
ไปเงียบสงบเลยเราไปเห็นนั่น
เป็น
เห็นแล้วแบบโอ้โหไอ้โขดหินผาอะไรนี่มัน พินาศป่นปี้หมดอ่ะ
คือเนี่ยไปคือทำอย่างนี้ได้อย่างไรหนึ่งลำธารเป็นพื้นที่สาธารณะแล้วก็บิดามารดาคุณทำมาเหรอถึงเอารถบิ๊กฟุตไปทำขับจะยับเยินหินผาแหลกลานหมด
แล้วเฮฮาปาร์ตี้กันด้วยกลางค่ำกลางคืน
ป่าเปิด นี่ เห็นไหม เฮ้ย
กลางค่ำกลางคืนก็นั่นนะ
แล้วมันเสียงรบกวนเขาอะ
ใช่
ถนนก็มีไม่วิ่งอะ คือคนพวกนี้ต้องสังคมประณามอย่างหนักเลยนะ
แล้วไม่ใช่เด็กๆนะไม่ใช่แว้นนะ คือไม่ใช่มอไซค์แว้นนะ
คือพวกนี้มีเงินแล้วมีงานทำแล้วนี่มันจะอาศัยความสนุกสนานอย่างนี้คุณทำลายธรรมชาติอย่างน่าเกลียดที่สุดเลยเนี่ย
ผมว่าโดนทั้งนั้นนะฮะโดนทั้งชุดนะถ้าโดนประนามคือโดนประนามไปแล้วนะขณะนี้แต่ว่าเรื่องเอาเรื่องเอาราวนี่นะฮะทางชาวนครนายกเขากำลังไอ้นั่นอยู่เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาเอาเรื่องเอาราว
ผมว่าอุบาทมากนะดูดิดู ผมว่าอย่างนี้นะ ถ้ามีอาก้าใส่สัก2 แม็กเนี่ยผมจะไม่โทษผมจะไม่ว่าเลยนะ
เอาขั้นนั้นเลยเหรอ คุณนี่ซาดิสเหมือนกัน
ไม่ซาดิคือ วิธีเดียวที่เอาอยู่คืออาก้า2 แม็กอะ ถึงจะเอาอยู่
ผมเคยเจอคนที่เคยจะโดนแบบนี้มาแล้ว
โอ้โหดูดิคุณดูดิคุณดูความเร็วซามพวกนี้ดูเห็นไหม ดูดิ
ผมเคย
แล้วคนก็ไปยืนมองนะแล้วพวกนี้ทำ
ไม่พวกเดียวกันนะพวกเดียวกัน
ถ้าคุณไปว่านะออกแนวนักเลงเลยนะรู้ป่ะ
อ๋อไปไม่ได้เลยไม่ได้เลย
นักเลงเลยนะ
ไม่ได้เลย
เนี่ย
แล้วใครจะไปยุ่งอะไรอย่างเงี้ย
ไปยุ่งไม่ได้เลยนะเห็นไหมพวกนี้มันขาใหญ่นะดูดิดู
เว้นแต่ว่าเขารวมถ้าเขารวมตัวกันติดเนี่ยคุณเอารถเอาออกไม่ได้นะเขาไม่ยอมเลยนะ
ใช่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 
อืม
เอาโยนไอ้เบนซินใส่สักหน่อยสักขวดแล้วก็นี่นะ
อืม
เนี่ยคุณดูสิความเร็วทรามต่ำช้าของมนุษย์เรา
คิดยังไงกัน
ผมก็ไม่เข้าใจ
เอาก็คงเห็นภาพตัวเองนะ
วานท่านรัฐมนตรีดาวคงไปช่วยจัดการหน่อยแล้วกันนะ
คือถ้า 15 16 17 18ก็ไปอย่างนะ
เออ
นี่บางที3 40แล้วอ่ะ
เออใช่
นั่นเป็นสนุกอย่างนี้
มันคือไม่มีความคิดอ่ะเอาง่ายนะ ไม่ไหวจริงๆเลย
มีเห็นอย่างนี้แล้วต้องมีคนต้องจัดการนะต้องมีคนต้องจัดการ
อ่ะพอนะ ใช่ อ่า
แล้วก็เรื่องสปก.นี่เขาจะเอาความจริงนะ ที่ไป ตั้ง5 ล้านไร่
โอ้
มีชื่อมีอะไรเรียบร้อยแล้วในทุนเนื้อให้ส่งมอบคืนก็ไม่ส่งมอบคืนนะ
คือผมก็ขอให้คุณดาวพงศ์
ผมว่าเรื่องที่ดินเนี่ยนะฮะเอาจริงๆสักทีหนึ่ง
เอาคืนมา ไอ้พวกสร้างโรงแรมบนภูเขาที่ออกโฉนดโดยมีเงินงามทั้งหลายแหละนะ ต้นน้ำลำธารต่างๆนะเอาคืนมาให้หมดเลย
ครับ
ต่อให้ยิ่งใหญ่ขนาดไหนจะใครยิ่งใหญ่กว่าคสช.แล้วปะโทใช่ไหม
ถ้าคุณไม่ทำแล้วคุณจะให้ใครทำ
เออมีใครใหญ่กว่าคสช.ไหมในประเทศนี้มีใครไหม
เมื่อคุณไม่ทำแล้วใครทำ
อืม
มันต้องทำแล้วล่ะใช่ไหมอย่าคิดว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเราเดี๋ยวคนอื่นก็มาทำเฮ้ยให้ใครไปทำอีกอะ
ได้ ได้เราไม่ทำอยู่แล้ว
นี่เรื่องทำท่าจะเงียบหายแล้วนะ
เออ
ที่
ไม่เห็นมีใครจับไม่เห็นอะไรจับเลยนะ
แล้วก็ที่ขอนแก่นก็ชัก
บอลนะ
หายแล้วนะ
บอกให้ย้ายตำรวจไปแล้ว ย้ายตำรวจไปแล้วไง
เรียบร้อยแล้ว
ย้ายตำรวจไปแล้วย้ายตำรวจไปแล้วเอาไปเข้ากรุอยู่พักชั่วคราวไปหลบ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 สังคมหน่อยหลบสังคมหน่อยสื่อตอนนี้สื่อกำลังจับตาอยู่มันร้อนร้อนยอมไปหลบหลบก่อนแล้วให้กลับมาใหม่
ชั่วคราวเปล่า โอ้โหอย่าชั่วคราวนะเอา
ช่วยชั่วถาวรเลยเหรอ
แก้ปัญหาให้มันเด็ดขาดนะฮะตกลงนะฮะ
อืม
เรื่องสลากกินแบ่งก็จะเนี่ยแนวทางนี้นะครับ คราวนี้เวลาเพิ่มแล้วเนี่ยรายได้รางวัลจะเพิ่มด้วยหรือเปล่า
อืม
เพราะเวลา หน้าตั๋วสลากเนี่ยเวลาเขาคิดกันเขาคิดไปแบ่งรางวัลตามหน้าตั๋วนะเมื่อหน้าตั๋วขึ้นเนี่ยรางวัลจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่า
อืม อืม
เป็นแนวทางนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยเพิ่มแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
จากที่คุณซื้อ110 บาทมันจะ110 บาทอย่างเก่าหรือมันจะเป็น 115 อันนี้เป็นโจทย์นะฮะ
โอ้ เป็นไปได้เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้
ถ้าคุณเพิ่มไปแล้วเนี่ยคุณก็มาขูดรีดอีก
อืม
ไม่ใช่ไปลดส่วนต่างนะถ้า110ยังเป็น110อยู่เพิ่มมา 5 บาท
อืม เออ
ก็ยังไม่เท่าไหร่คราวนี้เป็น115เนี่ยโอ้โหเหนื่อยเลยฮะ
อืม
นะเอาเดี๋ยวเรื่องหลวงปู่พุทธอิสระนะครับ ก็ มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์
เยอะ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 
เยอะนะฮะ แต่คุยหลายคนบอกว่า ก็น่าเห็นใจนะฮะอย่าเอาคือประวัติ ที่ผ่านมานะผมว่าแม้จะเป็นลูกศิษย์เนี่ยที่เป็นทหาร หลายๆเหล่าทัพนะฮะเยอะแยะไปหมดเนี่ย แต่ผมว่าในประวัติ คืออดีตที่ผ่านมาเนี่ย แกหลวงปู่พุทธอิสระก็ไม่ได้คิดถึงลูกศิษย์นะคิดถึงส่วนรวมนะคิดถึงประชาชนคิดถึงประเทศตอนนี้เนี่ยมันอาจจะ ผิดไม่ผิดหรืออาจจะพลาดพลั้งเผลอไผลไปหรืออาจจะอะไรนิดๆหน่อยๆนะฮะ ก็อย่าไปย้อนถึงอะไรที่มันทั้งหมดนะ
คุณเคยไปวัดอ้อน้อยไหมคุณเคยไปวัดอ้อน้อยไหม
ฮะ ไม่เคยครับ
ผมก็ไม่เคยเหมือนกันเห็นว่าตอนนี้มีการก่อสร้างอะไรต่ออะไรเยอะแยะเหมือนกันนะ
ครับ
มีเก๋งจีนมีนั่นนี่โน่นเยอะแยะเหมือนกันนะ
ครับ
เออ อาจจะมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะก็เลยต้องสร้างถาวรวัตถุอะไรให้
ไม่ ครับครับ
อำนวยความสะดวก
ไม่มีช่วงหนึ่งก็ไม่ได้สร้างเพราะว่ามาร่วมต่อสู้กับพี่น้องประชาชนนะมาช่วย
อืม
ก็เรียกว่าเป็น อยากให้บ้านเมืองดีอะนะฮะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยนะฮะเวลาช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีญาติโยมมาไม่ต้องมาใช้เงินในการต่อสู้แล้วไงนะฮะเงินที่ญาติโยมบริจาคก็
อืม อ่า
มาเผยแผ่พระพุทธศาสนา
อืม
ก็เลยตอนนี้ก็อาจจะมีสร้างอะไรวัตถุบ้าง
อืม
ก่อนหน้านี้เงินมาใช้ในการต่อสู้หมดแต่เรื่องพลังงานนะฮะอย่าเป็นเรื่องเดียวแล้วก็ทำให้ พวกเราเข้าใจนะฮะแบบอยากเห็นใครเนี่ยต่อสู้แล้วเป็นอุดมการณ์ที่ 100% ไม่อยากมาเห็นความผิดพลาดเลยแต่บางทีเนี่ยเราก็คิดว่ามาตรฐานคือขั้นอรหันต์น่ะ
คือมีเยอะ
คือเป็นนักอุดมการณ์ขั้นคือต้องเป็นขั้นอรหันต์เลย
กลุ่มที่ออกมาต่อสู้ จะบอกแกนนำแกนรองแกนอะไรแล้วแต่ในช่วง สุดท้ายเนี่ยที่เลิกลากันไปตอน กฎอัยการศึกเนี่ย
ครับ
หลายคนก็เปลี่ยนแนวคิดเหมือนกันนะ ฟังดูแล้วเอ๊ะ แปลงๆไปก็มี บางคนก็หลงไหลได้ปลื้มกับสิ่งที่
ได้มาใหม่
โลกสวย นะ ได้ปลื้มกับโลกสวยบางคนก็ เพราะให้โอกาสการแก้ไขปัญหา
ฮะ
รอที่กฎหมายจัดการคนชั่วได้หรือไม่
นี่สำคัญอันนี้สำคัญผมรอตรงนี้ อย่ามาพูดถึงกฎหมายนะเพราะกฎหมายที่ผ่านมา
อืม
ถ้ากฎหมายได้รับการปฏิบัติอย่าง ครบถ้วนคงไม่มีคสช.แล้วครับ
มีคนเขาบอกว่าเอ๊ะ มารัฐประหารนี่ก็ควรจะใช้อำนาจรัฐประหารจัดการสิ พอแล้วมาบอกใช้กฎหมายจัดการอ้าวแล้วรัฐประหารไปทำไมล่ะ ไม่รอให้กฎหมายจัดการ ฮะ
<laughs> กลับไปกลับมานะ
เออ
ก็ไม่เป็นไรหรอกกฎหมายแต่ขอให้ได้รับการปฏิบัตินะ
อืม
ว่าไปจี้เนี่ยอะไรที่มันไม่ได้รับการปฏิบัติมา
เออ
คดีเก่าๆค้างๆนี่นะฮะเราก็หยุดอยู่แค่ปลาซิวปลาสร้อย
อืมใช่
เราไม่ไปถึงต้นตอเลยนะฮะ
ถึงตอนนี้ก็ยังอยู่
อยู่แค่นั้นน่ะ
องค์กรอิสระหลายแห่งก็ไม่ทำงาน กลไกกฎหมายแห่งก็ไม่ทำงานเหมือนเดิมไม่ทำงานเลย ยังตั้งอาชีวะไม่ให้กล้าทำอะไรเห็นป่ะ
หลายอย่างหลายอย่างที่ยังไม่ได้แก้
ถ้าเป็นตั้งปริญญาโทเมื่อไหร่เอ้ยเราใส่อยู่ประเทศไทยไม่ได้คุณสุนันท์ตาย ฮะ ทำได้ปริญญาโทจาก Cambodia University มานะตายเราตาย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  ปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยเขมรมานะโอ้โห
ครับ เวลาเหลือน้อยแล้วเอาต่างประเทศไป
เราอยู่ไม่ได้ ฮะเอาจะหมดแล้วเหรอ
ข้าม จะหมดแล้ว
เฮ้ยนี่เรา enjoy ชีวิตมากเลยพูดจาตรงนี้นะฮ่องกง ฮ่องกงมา ตำรวจฮ่องกงนี่สุภาพมากเลยนะให้หญิงน้ำตาเบาบางมากเหลือเกิน
โอ้ตอนนี้ก็เป็นการประท้วงที่ลุกลามใหญ่โตนะฮะ
Occupy Central เป็นย่านที่โอ้โห Admiralty อย่างนี้นะ Pacific Place นะโรงแรมที่คุณทักษิณเคยไปพักแต่นั่นนะถ้าไปเดินพวกแต่ที่ไปเจอ นักการเมืองนะ ย่านไกลเรือไปไหนก็ย่านหวันจ่ายอ่ะที่
ครับ
โลกซูซี่วองอ่ะคุณสุนันท์ดูหนังซูซี่วองก็ว่านั่นล่ะ
อ่า
นะ
โอ
อัน้นี้ก็แต่ว่าไม่มีพวกแม่ยกป้ายกไม่มีนะ
เฮ้ย
ฮะ
ทำไมคนประท้วงนี่หน้าตาไปแปลกๆอ่ะไอ้เวลากลุ่มกปปสเราอ่ะ
หนุ่มๆ ของเรานี่มันแม่ยกพ่อยก <laughs> มี นั่งสวดมนต์นี่ไม่มี ฮะ
ของเรานี่ไม่มีสิทธิ์วิ่งหนีนะฮะ
ไม่มีเห็นไหมนี่วัยรุ่นนั่นแหละป่ะ
เวลาประท้วงเนี่ยนะฮะ ของ กปปสนี่ไม่มีโอกาสวิ่งหนีนะฮะเขาวิ่งไปก็ตายอ่ะ
วัยรุ่น โอ้ยไปไม่มี
ไม่วิ่ง
M16 ก็ไม่มีใครยิง M16 ใส่เลยไม่มีหน่วยซุ่มยิงหน่วยอะไรเลยอ่ะ
อ่า
มันมีในป๊อปคอร์นไหมไม่มีป๊อปคอร์นก็ไม่มีเห็นป่ะ
อ่า
ใส่เสื้อเชิ้ตขาวไม่มีชุดตำรวจฮ่องกงนี่ ใจสอเปล่าของเราโอ้โห มีหน้ากงหน้ากากกันพิษสนับเข่าสนับแข้งเต็มหมดเลยมาโอ้โหอย่างกับ
อาวุธครบมือเลย
โอ้ ออกไปรบกับตาลีบันยังไม่เท่านี้เลยอ่ะ
อืม
ฮะมีอะไรมีสนับแข้งสนับเข่าสนับท้ายทอย
อืม อืม
นะหมวกกันท้ายทอยใส่หน้ากงหน้ากาก เครื่องครบมือบอกเห็นประชาชนเป็นเหยื่อจะฆ่าทิ้งผักปลาเห็นไหมจำได้ไหม
อืม
ต้อง
นี่ก็
ให้พี่ไปสอนมั้ง
แล้วเขาจะไปยังไงกันต่อเนี่ยที่ฮ่องกง
ก็ตรงนี้ล่ะทำไงได้ล่ะเขาก็ บอกขอให้ ปลอดจากการควบคุม ของรัฐบาลกลางของจีนไง
อ่า
เขาต่อสู้บอกว่าขอฮ่องกงเป็นฮ่องกงแล้วก็มีสิทธิ์ตัดสินอนาคตตัวเองได้ไหมถึงแม้จะเป็นของจีนก็จริงอยู่แต่ระบบการเลือกตั้งผู้บริหารต่างๆนานาเนี่ยขอให้เป็นอิสระ
อย่าบงการอย่าบงการอย่าครอบงำ
ในด้านนี้เลยอย่าบงการไม่อย่าปักอย่าชี้นิ้วอย่าส่งคนมา
อ่า
อย่าล็อกสเปคมานี่เห็นไหม อย่าล็อกสเปคมา
อืม
ดู
โหนี่ก็เป็น
แล้วไม่มันอ่ะไม่มีรอยกระมังข้ามคลองเพื่อส่ง <laughs> ไม่มีเต็นท์เลยไม่มันนะฮะ
มันคนละอย่างกัน
ไม่มีเต็นท์ไม่มีอะไรเลยไม่มีเวทีไม่มีดนตรีเลยเห็นไหมมันต้องมีร้องเพลงหน่อยสิสู้ไม่สู้พี่น้องไม่เคยพูดเลย
คนละอย่าง อ่า อ่ามัน
ไม่มันอ่ะ
คือมันของเรานี่ก็ถือดิบๆแล้วป่าเถื่อนสุดๆแล้วล่ะ
มันมีบางช่วงสิบางปี53ไม่ป่า เถื่อนปี53สิ
อ่า
เมื่อปีนี้ไม่ป่าเถื่อนสิ
ไม่วิธีการปราบอ่ะ
เอาปลาที่ป่าเถื่อนสิ
ในยุคนั้นนะมันก็จะทั้ง M16 กันนะ
โอ้
ทั้งอาก้าทั้ง RPG อ่ะ
ยิงมันเข้าไป
แล้ว
ยิงมันเข้าไปอยู่ได้มันอยู่ไปยิงไปให้มันอยู่ไปเสร็จแล้วก็ได้เป็นพันตรี
นั่นนะ
<laughs> จากร้อยพันตรีจากพันตรีพันโท
<laughs> โอ้โห
ถูกไล่ออกมาก็กลับมาอย่างเดิมใหญ่กว่าเดิมอีกต่างหาก
นี่เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากนะ
นี่คือทำชั่วได้ดีไงทำชั่วได้ดีไงฮะ
นี่ น่าเศร้ามากอ้าวไปที่ญี่ปุ่นแล้วครับ
ญี่ปุ่นก็มายังไงอ่ะ มันภูเขาจู่ๆแล้วจู่ภูเขาไฟเมื่อหมั่นไส้เอา
คือก็เขาก็ปีนเขากันปกติใช่ไหม อืม
ก็พ่นลาวาพ่น ฝุ่นปุ้นควันมา ก็ออกมาปุ๊บก็กำลังมาเพราะแรกกำมะถันเนี่ยจะไปเหลืออะไรล่ะ ก็
อืม
สลบสลายไม่ได้สติใครก็หายใจ นะ
เสียชีวิต
ก็เสีย
ไม่ทันนี่ไม่หนีไม่ทันเลยนะ
หนีไม่ทันอ่ะหนีทันยังไงถ้ามันเท่าร้อนๆมาแล้วก็เป็นสนุกที่ไหนเรา
นี่นานนานหรือยังครับผู้ที่จะปะทุขึ้นมาเนี่ยภูเขาไฟก็นานแล้วนะ
คือที่จริงมันน่าจะมีแรงสั่นแรงเตือนบ้างใช่ไหมมันต้องมี ควันอ้อยอิงลงมาขึ้นมาบ้างใช่ไหมล่ะ
ครับ
แต่ไม่มีการเตือนแล้วคนพวกนี้ขึ้นไป ญี่ปุ่นนี่ถือเป็นสุดยอดของการเตือนภัยเพราะมีแผ่นดินไหวทุกวันเนี่ยทุกชั่วโมงอ่ะ
ครับ ฮะ
เกือบทุกครึ่งชั่วโมงเลยซ้ำไปแต่อันนี้ไม่มีกระตกกระตากเลย จู่ๆก็ คือญี่ปุ่นตายที10 คน 20 คนถือว่าเรื่องใหญ่มาก
อืม
นะ
นี่31แล้วนะฮะ
โอ้ เนี่ย
เอ้ย
ก็ควันขึ้นมาอยู่เงี้ย คุณจะหายเวลาหายใจที่ไหนมาไม่มีทางแร่ธาตุกำมะถันทั้งฝุ่นทั้งควัน ยิ่งไปไอ้เถ้าขี้เถ้ามันลงมานะ
ฮะ
เข้าหูเข้าตาเต็มที่เนี่ยจะไปอยู่ได้ไง
อืม วิ่งลงไม่ทันเลยกลิ้งลงกระลุนกระลุนลงมาแล้ว
ร้อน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 อ่ะ เห
อืม
มือนกับไส้เดือนถูกขี้เถ้าอ่ะร้อนอ่ะ
ครับ
ฮะ อากาศกำลังเย็นสบายมั้งตอนนี้ช่วงนี้ ยังเต็มที่เป็นเย็นสบายสบายหน่อยแต่ไม่ถึงขนาด
ฮะที่พม่าก็เสียชีวิตเหมือนกันนะนักปีนเขา
หนาว เมืองผู้เฒ่า
อ่า
เมืองผู้เฒ่า
เออไม่น่าเชื่อเรามีภูเขาที่เกือบ6 กิโลเมตรนะสูง
อุ้ยตรงนั้นคือตีนดอยหิมาลัยคุณสุนันท์
อืม
พอตรงยอดเมืองผู้เฒ่านั้นมันทะลุเข้าไปถึงจีนสูงกว่าคุนหมิงนะ คือพม่ามียอดแหลมขึ้นข้างบนไงแล้วจีนอยู่ข้างล่างนี่
อืม
ติดเชิงเขาหิมาลัยเลยนะ ที่เมืองผู้เฒ่าเนี่ยถือเป็นเขาเรียกเป็น
อืม
alpine area คือว่าเหมือนกับเขาแอลป์นะเป็น
อ่า
Himalayan
โอ้โหผมฟังโอ้โหพม่าก็มี
area หิมะ เป็นหิมะตกที่นั่นที่คุณทักษิณอยากจะไปทางรีสอร์ทที่นั่นเมืองผู้เฒ่านี่ไง เมืองผู้เฒ่าคือไม่มีหนุ่มอยู่เลย
อืม
ไม่มีคนหนุ่มเหลืออยู่เลยไงมีแต่ผู้เฒ่าอยู่ แล้วเดินยัง 7 วันจะข้ามไปขึ้นเขาไปนะ7
อ๋อ
วันจะข้ามมณฑลอัสสัมมันเหมือนอัสสัมของอินเดียไทยอาหมอ่ะที่นั่นน่ะไทยอาหมอ่ะนะ
ฮะ อืม
นี่ละ
ก็ ก็ หมายเกิดตายสูงกัน
ตายสูงตาย
หลายนะฮะโอ้ไม่ได้พูดเรื่องภูเก็ตเลย
แล้วฮอเราหายฮอเราก็หายด้วย
ฮะฮะ ฮะนี่ไม่ได้พูดถึงเรื่องภูเก็ตเลยนะ
เจอยัง ที่พาสาวรัสเซียไป
ฮะ ก็ฮะก็ยังจับไม่ได้นะฮะแล้วก็ปรากฏว่าแถวเกาะเสม็ดก็มี
ใช่
ชาวต่างชาติถูกทุบ ศพลอยน้ำมานะส่วนที่ภูเก็ตเนี่ยก็พา นักท่องเที่ยวต่างชาติชาวรัสเซียไปข่มขืนแล้วก็ถูกจับนะอันนี้ก็แหมแต่ว่ามันต้องคิดเดี๋ยวข่าวกำลังแรงอย่างนี้ไม่มีรอดหรอก
อืม ไม่ควรจะทำมัน
อ่า
ความหน้ามืดไม่เข้าใครนะ
นี่เดี๋ยวหน้ามืด
บอกว่าอย่าโกงอย่าโกงยังโกงเลยคิดดูสิ
ครับอ้าวตลาดหุ้นนะฮะตอนนี้ก็ลบไปนิดๆหน่อยๆ2 จุดกว่านะฮะก็ถามว่า1,600แล้วไปไหนก็ไม่ไปไหนก็ถอยหลังมาตั้งหลักใหม่นะฮะ
อยู่แถวนี้ละ ว่ากันใหม่ดี
เวลาหมดแล้วครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ